สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูแคร์อีกแล้วนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ เรื่อง การบวกลบคูณหารเศษส่วนระคนนะคะ อยู่ในบทที่ 2 เศษส่วนนะคะ วันนี้นะคะครูแคร์จะพานักเรียนไปทำแบบฝึกหัดที่ 2.1 นะคะ หน้าที่ 42 และหน้าที่ 43 นะคะ ซึ่งนักเรียนบางคนอาจจะทำไปแล้วใช่ไหมคะ แต่บางคนยังไม่เข้าใจ โดยที่วันนี้นะคะครูแคร์ก็จะมีสื่อนะคะ ให้นักเรียนดูนะคะ เพื่อประกอบการทำใบงานนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเรียนกันเลยนะคะ เด็กๆ ไปกันเลยค่ะ เราก็มาอยู่แบบฝึกหัดที่บทที่ 2 นะคะ เศษส่วนนะคะ แบบฝึกหัด 2.1 นะคะ ข้อที่ 1 นะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆ อันนี้เป็นการทบทวนของบทเรียนที่เราอยู่ในระดับชั้นป.4 นะคะ เศษส่วนใช่ไหมคะ นักเรียนจำหลักการได้ไหมคะ เวลาคูณก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนใช่ไหมคะ เวลาหารก็ต้องหารทั้งเศษและส่วน ใช่แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูข้อที่ 1 กันนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือเศษ2ส่วน7ใช่ไหมคะ เศษ2ส่วน7มันเท่ากับเศษอะไรเอ่ย ส่วน 63 ใช่ไหมคะ เราหาตัวเศษกันนะคะ จาก 7 มาเป็น 63 แปลว่า 7 คูณอะไรคะเด็กๆ 7 คูณอะไรเอ่ย 7 คูณ 9 นั่นเองใช่ไหมคะ เวลาคูณก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ 7 คูณ 9 นะคะ ก็เอาเศษมาคูณ 9 ได้เลย 2 คูณ 9 ได้ 18 นะคะ 7 คูณ 9 ได้ 63 ถูกต้องค่ะ ดังนั้นเศษ2ส่วน7ก็เท่ากับเศษ18ส่วน63 นั่นเอง ต่อไปนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ เศษ18ส่วน 24 นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นตัวที่เขาให้มาอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะ จาก 18 ลดลงมาเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 6 นั่นเอง แปลว่า เอาอะไรไปหาร 18 แล้วเท่ากับ 6 ใช่ไหมคะ อะไรคะเด็กๆ หาร 3 นั่นเองนะคะ เวลาหารก็ต้องหารทั้งเศษและส่วนนะคะ 3 ไปหารนะคะ 18 หาร 3 เท่ากับ 6 นะคะ แล้ว 24 หาร 3 นะคะ เด็กๆ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ 8 นะคะ เรามาดูข้อ 3 กันนะคะว่า จาก 45 ลดลงมาเหลือ 9 เอาอะไรไปหารคะ เอา 5 ใช่ไหมคะ เอา 5 ไปหารก็ต้องหารทั้งเศษและส่วนนะคะ เด็กๆ 45 หาร 5 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 9 ใช่ไหมคะ 30 หาร 5 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 6 ใช่ไหมคะ คำตอบที่ได้ก็คือเศษ6ส่วน10คำตอบที่ได้ก็คือเศษ6ส่วน9นั่นเองนะคะ ข้อที่เหลืออยู่นักเรียนลองทำดูสิคะ ความสัมพันธ์กันระหว่างตัวที่ให้มากับฝั่งขวามือและซ้ายมือนะคะ จะให้มาทั้งสองฝั่งเลย เราหาตัวนั้นก่อนว่าคูณด้วยอะไรหรือหารด้วยอะไรนะคะ เหลืออีก3ข้อครูแคร์ฝากให้เด็กๆทำด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อข้อ2ใหญ่กันนะคะ ค่ะ เราก็มาต่อข้อ2กันนะคะ เด็กๆ แสดงวิธีทำและตอบในรูปอย่างง่ายนะคะ หรืออย่างอยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำหรือเศษส่วนแท้ หรือ จำนวนคละนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำข้อ1กันนะคะ ข้อที่1นะคะจำนวนนับ1เศษ1ส่วน3ลบ วงเล็บนะคะ เศษ3ส่วน5บวกด้วยเศษ1ส่วน6วงเล็บนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ หลักการ3ข้อนั่นก็คืออะไรคะทำในวงเล็บก่อนทุกครั้งนะคะ เมื่อเจอวงเล็บนะคะ จะเป็นเครื่องหมายใดๆก็ตามนะคะ แต่ถ้าเจอวงเล็บให้ทำในวงเล็บก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่2ถ้าไม่มีวงเล็บแต่เจอคูณกับหาร ให้นักเรียนทำคูณกับหารก่อนนะคะ จากซ้ายไปขวานะคะ แต่ถ้าไม่มีคูณกับหาร นักเรียนเจอแค่บวกกับลบ และไม่เจอวงเล็บใช่ไหมคะ ก็ให้นักเรียนทำจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมปกตินะคะ แต่จากในข้อ1นี้นะคะ นักเรียนก็จะเห็นแค่อะไรคะ มีวงเล็บใช่ไหมคะ มีวงเล็บแล้วก็เป็นการลบการบวกนะคะ ดังนั้นนะคะ เจอจำนวนคละใช่ไหมคะ เราก็ต้องเขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เด็กๆ ไปเลยค่ะ วิธีทำนะคะ จากนั้นก็ยกโจทย์ลงมานะคะจำนวนนับ 1เศษ 1ส่วน3นะคะ
แล้วคนที่รับเงินส่วนนี้
ลบวงเล็บนะคะ เศษ3ส่วน5นะคะ
งั้นเดี๋ยวผมส่งก็ได้ครับ
บวกด้วยเศษ1 ส่วน 6นะคะ
ไปให้พี่โอนเข้าบัญชีนี้ให้ผมหน่อย
เท่ากับนะคะ
บัญชีผมนี่แหละแต่ว่า
ตัวนี้นะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าเป็นจำนวนคละใช่ไหมคะ เราอาจจากจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะคะ3คูณ1เป็น3บวก1เป็น4เศษ4ส่วน3นะคะ ลบ เศษ3ส่วน5นะคะ บวกด้วย เศษ1ส่วน6นะคะ
โอเค
ต่อไปนะคะ ตัวที่อยู่นอกวงเล็บนะคะ ตัวที่ไม่เกี่ยวข้องนักเรียนก็ต้องยกลงมาด้วยนะคะ
เขาก็มารับเงินส่วนหนึ่งเลย
เศษ4ส่วน 3ลบ
แต่เขา ดึง
ทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ
ออกเงินสอง
ในวงเล็บนักเรียนจะบวกกันได้เลยไหมคะ
ค่อยเขาก็
ไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ เราจะทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ เศษ3ส่วน5ครูแขกก็จะคูณด้วย6นะคะ ตัวส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ
ก็มีแบบสำรวจเนาะ ก็เพจมันมีแบบสำรวจไง
บวกด้วย เศษ 1ส่วน6นะคะ
เออ
คูณด้วย
โอเคครับ
5นะคะ สลับกันคูณนะคะ อย่าลืมนะคะ ตัวที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเราก็ต้องยกลงมาด้วยนะคะ คูณกันเลยนะคะ6คูณ3เท่าไหร่คะ18ส่วนด้วย30นะคะ บวกด้วย เศษ5ส่วน30นะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าทำไมคะเด็กๆมันเท่ากันใช่ไหมคะ ตัว ส่วนเท่ากันบวกกันได้เลยค่ะ มาบวกกัน บรรทัดครูแคร์ไม่พอนะคะครูแคร์ขออนุญาตต่อตรงนี้ละกันนะคะ เศษ4ส่วน3ลบ บวกกันได้เลยค่ะ18บวก5ได้เท่าไหร่คะ23ใช่ไหมคะ23ส่วนด้วย30เราก็จะไม่มีวงเล็บแล้วนะคะ เพราะว่าเราบวกวงเล็บเสร็จแล้ว เราก็จะได้คำตอบก็คือเศษ23ส่วน30นะคะ ต่อไปนะคะ ยกลงมาเศษ4ส่วน3นักเรียนจะเห็นสังเกตเห็นว่าเศษ4ส่วน3ลบเศษ23ส่วน30ลบกันไม่ได้เพราะอะไรคะ ตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นจะต้องทำส่วนให้เท่ากันนะคะครูแคร์ก็จะนำเศษ4ส่วน3คูณ10นะคะ คูณทั้งเศษและส่วน ลบด้วย23ส่วน30นะคะ เท่ากับนะคะ4คูณ10เป็น40นะคะ ส่วนด้วย3คูณ10เป็น30นะคะ ลบ23ส่วน3040ลบ23เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ17นะคะ เศษ17ส่วนด้วย30เศษ17ส่วนด้วย30นั่นเองเราได้คำตอบแล้วนะคะเด็กๆ ดังนั้นเด็กๆก็ตอบเท่าไหร่คะ เศษ17ส่วน30 ค่ะครูแคร์ก็ข้ามมาข้อที่ 3 เลยนะคะ เพราะว่าข้อที่ 2 จะเป็นการลบใช่ไหมคะ ซึ่งการลบครูแคร์อธิบายเหมือนตัวอย่างที่ 1 ไปแล้วนะคะ แต่ข้อที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการคูณและการหารใช่ไหมคะ การคูณการหารและคนนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อ 3 กันเนาะ ข้อ 3 นะคะ โจทย์ก็คือเศษ3ส่วน5นะคะ คูณจำนวนนับ 1 เศษ5ส่วน7นะคะ หารด้วยจำนวนนับ 1 เศษ1ส่วน14นะคะ เรามาแสดงวิธีทำกันก่อนเลยนะคะวิธีทำนะคะ เศษ3ส่วน5นะคะ เราก็ลอกโจทย์ลงมาเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆ คูณด้วยจำนวนนับ 1 เศษ5ส่วน7นะคะ หารด้วยจำนวนนับ 1 เศษ1ส่วน14นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่า 1 ไม่มีวงเล็บใช่ไหมคะ มีแค่คูณกับหาร ดังนั้นเมื่อเจอแค่คูณกับหารก็ทำจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ามันมีจำนวนคละอยู่ เราก็ต้องเขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะคะ ตัวแรกเศษ3ส่วน5เหมือนเดิมนะคะ คูณจำนวนคละนะคะ เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษเกิน7คูณ1เป็น7บวก5เป็น12นะคะ เศษ12ส่วน7นะคะ หารด้วย14คูณ1ตัวนี้นะคะ14 1เป็น14บวกอีก1เป็น15เศษ15ส่วน14นะคะ เราเปลี่ยนอยู่ในรูปของเศษเกินหมดแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มทำจากซ้ายไปขวาได้เลยนะคะ คู่แรกนะคะจะทำเครื่องหมายคูณก่อนนะคะ ซ้ายมือนะคะ คูณ เศษ3ส่วน5คูณ12ส่วน7นะคะ มีอะไรที่สามารถตัดทอนกันได้ไหมคะเด็กๆ มีไหมคะ ก็คือมีตัวไหนที่มาหารทั้งเศษและส่วนลงตัวมีไหมคะถ้าไม่มีนักเรียนก็คูณกันปกติแต่อย่าลืมนะคะ อีกจำนวนหนึ่งก็คือหารด้วย15ส่วน14ยกลงมาด้วยนะคะ ตัดทอนไม่ได้ก็คูณกันปกติได้เลยนะคะ12คูณ3หรือ3คูณ12ได้เท่าไหร่คะ ได้36ส่วน35นะคะ หารด้วย เศษ15ส่วนด้วย14นะคะ นักเรียนเห็นเครื่องหมายหารใช่ไหมคะ กฎของการหารเศษส่วนก็คือเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน เศษอยู่บนส่วนอยู่ล่างนะคะนักเรียนเจอเครื่องหมายหารใช่ไหมคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กับเศษกับส่วนนะคะ เท่ากับ เศษ36ตัวตั้งเหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษ เป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษนะคะครูแคร์ก็กลับเศษส่วนเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะนำมาตัดทอนหรือนำจำนวนนับมาหารทั้งเศษและส่วนลงตัว มีจำนวนไหนบ้างคะ ครูแคร์ก็จะเอา3มาหาร15ลงตัว และ3มาหาร36ลงตัวนะคะ3คูณ5 15 3หาร36ได้12นะคะ มีตัวไหนอีกบ้างคะเด็กๆมีไหมคะ มีตัวไหนอีก มีไหมเอ่ยนักเรียนคิดว่ามีตัวไหนอีกคะที่จะสามารถมาหารทั้งเศษและส่วนได้เอาจำนวนนับมาหารนะคะ จับคู่ทีละคู่นะคะเด็กๆครูแคร์ก็จะเอา7มาหาร14ได้ลงตัว7มาหาร35ได้ลงตัวนะคะ7 2 14 7 5 35นะคะดังนั้นครูแคร์ก็ได้คำตอบแล้วนะคะ มีตัวไหนที่สามารถตัดทอนต่อได้อีกไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะดังนั้นเราก็จะเอาจำนวนที่เหลือนะคะมาคูณกัน เศษคูณกันสิคะ12คูณ2เป็น24นะคะ เศษ24ส่วนนะคะ ส่วนก็เหลือ5กับ5คูณกันได้25ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ได้คำตอบแล้วนะคะเด็กๆเศษ24ส่วน25นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ง่ายมากๆเลยดังนั้นเหลือแค่ข้อ2นะคะคุณครูฝากให้เด็กๆทำต่อด้วยนะคะของวันนี้นะคะวันที่6สิงหาคมนะคะใบงาน แบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัด 2.1 นะคะเดี๋ยวครั้งต่อไปนะคะครูแคร์ก็จะมาทำคลิปการสอนนะคะในใบงานและแบบฝึกหัดนะคะดังนั้นเด็กๆอย่าลืมกดเข้ามาดูคลิปของครูแคร์ด้วยนะคะเป็นคลิปการสอนเพื่อที่เด็กๆจะได้ประกอบการทำใบงานและจะได้เข้าใจในใบงานมากขึ้นนะคะ ดังนั้นวันนี้ครูแคร์ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ